น้ำมะพร้าวน้ำหอมนะครับมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายเลยแหละครับทำให้ปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะมีคนหันมาดื่มน้ำมะพร้าวกันเป็นอย่างมากด้วยรสชาติที่อร่อยแล้วก็ดื่มแล้วสดชื่นครับแถมยังมีสรรพคุณรวมไปถึงแร่ธาตุต่างๆอีกมากมายด้วยนะครับแต่ทราบไหมครับว่ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเขามีหลากหลายรสชาติด้วยกันมีทั้งรสหวานแล้วก็บางทีก็ออกรสชาติเปรี้ยวหรือบางทีก็อาจจะมีความซ่าอยู่บ้างเดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปดูเทคนิคนะฮะในการเลือกมะพร้าวน้ำหอมกันครับว่ามีวิธีการเลือกยังไงจากท่านนี้กันเลยครับ
ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับระดับความอ่อนแก่ของมะพร้าวน้ำหอมกันเสียก่อนนะครับ โดยทั่วไปเราจะแบ่งระดับความอ่อนแก่ของมะพร้าวน้ำหอมเป็น3ระดับนะครับ ตามลักษณะของเนื้อมะพร้าวดังนี้ครับ เรามาดูที่ระดับชั้นเนื้อกันนะครับ ปกติแล้วชั้นเนื้อที่เนื้อนุ่ม เนื้ออ่อนเนื้อนิ่มทานอร่อยเนี่ยก็คือเนื้อระดับชั้นครึ่งครับ แต่เนื้อระดับชั้นครึ่งเนี่ยเป็นเนื้อที่ทานอร่อย แต่น้ำเนี่ยยังไม่หวานเพียงพอจะติดรสชาติเปรี้ยวนิดๆนะครับ ปกตินะครับน้ำเนี่ยจะหวานหอมอร่อยดีที่สุดเลยเนี่ยจะอยู่ที่เนื้อ2ชั้นครับ เนื้อ2ชั้นเนี่ยเนื้อเขาจะมีความนุ่มนิดหน่อย แต่ว่าไม่นุ่มมาก ความหวานเนี่ยจะดีที่สุดคือประมาณสัก7 บิก ปกติ7 บิกเป็นค่ามาตรฐานแล้วเราให้ค่ากลางไว้ที่ประมาณ 6-8 บิก แต่ค่ากลางจะอยู่ประมาณ7 บิกนิดหน่อยนะครับเนี่ยคือเนื้อที่สำหรับเหมาะสำหรับการทานน้ำมากที่สุดคือเนื้อ2ชั้น น้ำเนี่ยถ้าเกิดเป็นเนื้อ2ชั้นครึ่งหรือแก่เกินไปเกินกว่า2ชั้นเป็น2ชั้นครึ่งเนี่ยน้ำจะมีรสชาติติดรสชาติซ่าปนหน่อยๆเพราะว่า1น้ำมันของเนื้อเนี่ยปนลงไปในน้ำด้วยทำให้มีรสชาติซ่าแล้วก็น้ำติดมันขึ้นมานิดๆสำหรับคนที่ชอบทานน้ำเนี่ยจะไม่ค่อยชื่นชอบมะพร้าวที่แก่นะเพราะว่ารสชาติจะไม่ค่อยอร่อยแล้วปกติการแบ่งระดับเนื้อชั้นเนื้อก็จะประมาณ3ระดับเนี่ยมีเนื้อชั้นครึ่งเนื้อ2ชั้นแล้วก็เกิน2ชั้นขึ้นไปเป็น2ชั้นครึ่งโดยประมาณนะครับคือระดับเนื้อที่นิยมทานหมายถึงความหวานที่แปรผันตามชั้นเนื้อด้วยนะครับ สำหรับน้ำมะพร้าวน้ำหอมที่จะให้รสชาติอร่อยหรือรสชาติถูกใจผู้บริโภคทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับก็คือรสชาติมะพร้าวน้ำหอมที่มีเนื้อ2ชั้นเพราะว่าการที่มะพร้าวน้ำหอมมีเนื้อ2ชั้นเนี่ยจะเป็นจุดที่มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยหวานหอมอร่อยที่สุดซึ่งกลิ่นหอมเนี่ยจะมีกลิ่นหอมคล้ายใบเตยเป็นน้ำมะพร้าวน้ำหอมในสายพันธุ์ก้นจีบเนี่ยจะหวานและหอมเป็นอย่างมากทำให้เป็นที่ชื่นชอบของตลาดต่างประเทศเป็นที่นิยมแล้วก็ทำให้สินค้าเนี่ยเติบโตในต่างประเทศเป็นอย่างมากเพราะมะพร้าวน้ำหอมไทยมีเสน่ห์ทั้งกลิ่นหอมและก็รสชาติหวานถูกใจชาวต่างชาติเป็นอย่างมากครับ
เพื่อนๆคงได้ทราบกันไปแล้วนะครับว่าเลือกมะพร้าวน้ำหอมสดแบบไหนถึงจะมีความอร่อยและก็หวานหอมชื่นใจจริงๆครับ